You wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
React is droning for protean threats.
อ๋อติดต้นไม้โอเคตรงนี้ยังไม่ได้ แท็กซี่เลย
Mission start. React acting on limited intel. React is in control of the cameras.
ฟันในนี้เพิ่ม <laughs> เลือดเพิ่มขึ้นไหมเนี่ย ช่วยด้วย <laughs> โดนไล่
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่หน้าทางเข้าเลย
ก็ตอนนั้นแถวไหนไปแล้ว
ไอสำนักงานโดดเข้าแล้วนะ คิดว่า อย่างนี้วะอยู่ไหนวะ
จ้ะอยู่ชั้นหนึ่ง
เฮ้ยน้อย
อยู่ไหนโอ้
อยู่หน้าประตูแตักเดียบ
มึงลงไปเลยลงไปเลยดูอยู่
Nest engaged. Armored nest is losing defenses.
ไปเลยไปเลย
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
นอกเลยเปลี่ยน
60 seconds to go.
ไปเลย
อยู่นอกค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 ู่เลยนอกคู่เลย
รอรอรอ
ขอกันตัวเองไว้ก่อนแล้วกัน อ่ะเลือดกูน้อยแล้วนะสองนัดสองนัดตายนะสองนัดตายนะ
ระวังนะอย่าวิ่งออก
อยู่กับกูอยู่กู
15 seconds.
อ่ะหลบเลยอ่ะหลบมึงหลบได้ไหม10 วิมันไม่ทัน
10 seconds.
10 วิไม่ทัน10 วิ ไม่ทัน
One React operator left.
อยู่กับกูอยู่กูไม่หลบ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 ไม่ต้องสู้ โอเค ได้
React mission failed.
คือเลือดกูเยอะไงกูเลยกล้าถ้าเลือดกูสัก300เนี่ยกูไม่เข้าหรอก
เลยกูเหลือ20 <laughs> คือนัดเดียวกูตายเมื่อกี้
React Squad has control of cameras.
เหี้ยผิดทาง
ไม่ได้ไม่ได้ เช็คเกิดผิดทาง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หนีไม่ได้เหี้ยเช็คเก็บ เออยิงเองก็ได้
อาร์ตมันไม่ปิด ได้ไหมฝั่งนู้นอะ
โอ้มีตัวดักตัว
เดี๋ยวกูยิงให้มา
มีสองมีตัวดักกูไม่ใช่ว่ากูยิงไม่ได้แต่มันมีตัวรอ นะ
Armored nest is losing defenses.
ไปลบ <laughs> หมดภาระแล้วตรงเนี้ย
React objectives identified.
มันไม่ถึงอยู่แล้วเว้ยอาร์ตถ้าโผล่แต่หัวมันไม่ถึงแล้ว
แต่คือมุมกูไม่ได้ไง ประเด็นมันอยู่ที่มุมกูเนี่ยแหละ
เออมุมมึงก็ไม่ได้ เฮียวิ่งวิ่งวุ่นเลย
อ่า
นั่นเลย
เข้าไม่รอ
1.
ก็กินล็อกโอพีดีนะ ควรรอบหน้ามึงเอากินล็อกมาดีกว่า
All Proteans neutralized.
โอ้โหไม่ตัด
ไม่เอ้ยไม่ทัน
เนี่ยพี่มึงเอากินล็อกเอากินล็อกมาเนี่ย
ใช่กินล็อกโอพีมาก
React droning to locate lights.
มึงขึ้นไปปิดไอ้นั่นหน่อยฮอลเวย์หน่อย
อยู่ข้างบน
<laughs> กูอยู่ล่าง
<laughs>
ก็อยากปิดแหละแต่คือขึ้นไปแบบบ้าตลอด โอเค ทีนี้ก็วาง
React objective found.
ยาก
React is in control of the cameras.
อืม เออยัง เฮ้ย
เข้าแล้ว
ได้ยินเสียง
อ๋ออยู่นอก
ได้โดนหนึ่ง
เจาะไม่ได้เอ้ยควาย
Attack on nest initiated.
ตรงไหนชั้นสองใช่ไหม
เชี่ย
แต่ยิงมึงได้ปะ
A nest is under attack.
ออกไม่ทัน ห้อย
Final objective is losing camera.
ยากยากยาก
ได้เหรอ
มุมนี้ได้มุมนี้ได้
อ๋อโอเคกูรู้ แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ไม่แต่มันเฉพาะตรงนั้นอ่ะ ตรงอื่นไม่ได้หรอก
รู้อยู่กาลาดไอ้ตรงฮอลเวย์กูรู้แล้ว กูรู้มุมยิงหมดละ
I looked around and
บอกเลยว่าห้องไหนกูว่าชนะ
นะนะ ใต้ดินนะ
ถ้าไม่ใช่ชั้นสองอะสองคู่นะกูเล่นยาก
เอายิงใต้ดินตรงกาลาดกูก็ยิงได้นะยิงจากห้องน้ำบอก
แต่มันไม่เนี่ย
ได้อยู่
แทบไม่ได้เลย ถ้ามันพลาดทีเดียวมันก็โดนตัดเลยนะ
All objectives pinpointed.
มุมมันเล็ก
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ยิงได้อยู่
แทบไม่ได้ มันต้องหมอบยิงอะ แล้วเวลาหมอบมันก็จะขยับไม่ได้
60 seconds remain.
ขยับช้า อยู่ห้องอยู่เป็นโนสองน่าจะตัวหนึ่ง
I saw one of them again.
ขอวิ่งยาวแล้วกัน เฮ้ยใช้ไม่ได้หรอก
อยู่ล็อบบี้อยู่ล็อบบี้ อ๋อที่สอง นั่นแหละ เอสอยู่ล็อบบี้สองเลย
One React operator left.
ดิวตาย เอ๊ะอยู่ไหน
แมทเอเหลือเอสน่าจะอยู่ล็อบบี้
ข้างนอก
ไม่ต้องออกไม่ต้องออกไม่ต้องออก
ข้างนอกข้าง นอก
Contact lost with React Squad.
เออเดี๋ยวไม่ต้องออกเดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวก็ได้
<laughs>
ถ้าวิ่งชนเราก็ได้อยู่นะ
ได้ แต่กูว่าคิดว่ามันน่าจะใช้ไปหมดแล้ว เข้ามาดิครับ MVP อะครับ
แย่ว่ะ